สวัสดีครับ แบ่งปันพระเครื่องหลักร้อยนะครับ เหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพลจังหวัดอุดรธานีปี 2536 นะครับเป็นเหรียญกฐินนะครับเหรียญกฐิน สภาพสวยนะครับเนื้อทองแดงนะครับด้านหน้านี้ใช้เป็นพิมพ์หลวงปู่ขาวหน้าตรงครึ่งองค์นะครับองค์นี้ได้สวยได้เดิมนะครับ ลักษณะพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อแบบนี้เห็นมา สวยคมนะครับสวยเดิมแบบนี้นะหน้าใหญ่นะครับ ลักษณะนะแล้วผิวสวยๆเลยนะครับ วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดอุดรนะครับเป็นเหรียญ กฐินกรุงเทพขอนแก่น นะครับกรุงเทพขอนแก่นด้านหลังเป็นเครื่องอัฐบริขารลายเส้นแบบนี้นะครับสัญลักษณ์สายป่านะ21 พฤศจิกายน 2536 นะครับ สวยเดิมแบบนี้นะผมเปิดไว้170นะครับรับประกันแท้นะครับเป็นเหรียญกฐินของสายกรรมฐานน่าเก็บนะครับราคาเบาๆ170รวมส่งใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับสายกรรมฐานนะครับสายอีสานนะครับสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต